อืม
<laughs> ยันมาเที่ยงก็เที่ยงแล้วไปจักเดี๋ยวนี้ ยังอยู่เนาะ
จะเป็นเที่ยงแต่คนยังบ่เที่ยง
ยังอยู่ยังอยู่ยังสิบเอ็ดโมงยังสิบเอ็ดโมงครึ่งนึงท่านได้เที่ยง
บ่ได้เลย ไปปูนใช่มันจับไปนะ
เออ ตั้งแล้วพี่น้องเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อืมงามแล้วบัดนี้พี่น้องเลย เนาะ คักก็ดีพี่น้องเลย โอ้
มันตั้งทางล้านเหรอ
ทางน้องๆเพิ่น ด้วยกัน ตั้ง หัวบัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่สมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางไทยกันหนึ่งมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชัยใจกันด้วยพี่น้องเอ้ย วี สอง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะเช่นเก่าเช่นเคย อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือสิฮู้แล้วเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวเวียงมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันพี่น้อง เสียงแน่นๆอยู่ที่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่า อ่าเพิ่นมาเข้า นั้น มาเข้าประตูให้น้องดาวเนาะพี่น้องเนาะ เข้าประตูเข้าบานประตูหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ ก็ เพราะว่าได้เว้ากันลุงแก้วเราก็ได้เว้าไปแล้วแต่มื้อนั้นพุ่นเนาะพี่น้องว่า วันอัน อ่าพุธเนาะพี่น้องเนาะก็มามื้อนี้ก็ พอเวียงก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็ คอยไปคอยมาเนาะพี่น้องเฮ็ด คลิปให้ได้เบิ่งเรื่อยๆแบบว่าบ่ได้ว่าฮัก นั่น เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากให้พักพักผ่อนก่อนว่าเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาเคยไปเคยนั่น อยู่ล่าบ่ได้เนาะพี่น้อง อยู่ซื่อบ่ได้เนาะก็เลย มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ อ่า ชมกันพี่น้องเอ้ย จังไดก็เบิ่งชมกันนี่แหละพี่น้องชมบ้านทางเฮือนของน้องลาว ว่า ตอนนี้ก็ มามื้อนี้ก็เปลี่ยน แปลกหูแปลกตาหนึ่งแต่ว่าบ่ยังยังบ่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วน้องก็ เอ่อ น้องก็อันห้องน้ำ ห้องครัวไปนำแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็หลายคน ลุงโฮมแน่ลุงแก้วแน่เนาะมาเข้า คิดบ้านช่วยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่สิได้มื้อนี้บอกคือมื้อใดเนาะพี่น้องจังไรจังเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ถ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะไป พี่น้องเลย มามันนี่ก็แล้วอ่าเพิ่นก็ห้อง ห้องครัวห้องครัวน้องดาว นั่นก็เป็นห้องน้ำเบื้อง มันก็สิอัน เป็นนั่นพี่น้องเดี๋ยวสิออกมาเบิ่งทางลุงเพิ่นนะ อืม อืม ประตูเนาะพี่น้อง
ลอง อืม
เป็นอะไร
โดยสบายดีเลย
สบายดีเลย
ลอง
<laughs> ลองประตูไหม อย่างนั้นเลย อืม เรือเขา
นิดนึง
อืม อืม อ๋อผู้อันเฮ็ดหัวบัวก็เฮ็ดไปนำเนาะ
โดยใส่มาแล้วเลย
อืม ก็ไปจากบ้านนั่นให้ดู
เอาก็ได้ ตัวหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยคงไปแล้ว
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งให้แล้วห้องนอนก่อน ถ้าถ้าบ่ได้ก็ ตรงนั้นข้างนอกข้างนอกขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
อืม อ๋อ
เพราะว่าอยากเขาส่งของไปเสีย
เลยเลย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
อืม
เอาไว้ว่าอ๋อส่งของเสียว่าขอโทษอีกเนาะ
<laughs>
เอาใส่แล้วก็
เลย
ถือว่าบ่แล้วทางนอกใครแน่เพราะว่าทางนอกนั้นอะไรก็
แถวนี้บ่
คน คนเข้าก็ได้นะประมาณ
อ๋อบ่แถวแถวนี้บ่ได้จังเฮ็ดน้ำดังก็ได้หรอกเพราะว่าเฮายังบ่ได้ก่อทางนี้เนาะ
โดย
อันนี้อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังอันนี้
ฮะ
เฮ็ดห้องบ่
บ่
ฮะ
บ่นั่งลิ้นธรรมดาตัวนี้
คือใส่คือใส่บังตู
ก็ผู้ใหญ่เพิ่นจะได้ตัวนี้
อ๋อ
เพิ่นว่าห้ามแดดยามเช้าว่าซั่น
อ๋อ
แดดเวลามันมันมามามาที่เพิ่นเว้า
อืม
แต่ตัวนี้เราใส่ประกัน
อ๋อ เห็นเพิ่นใส่ปองเยี่ยมคิดว่าเพิ่นสิมากั้นห้องนี่
บ่ มัน สไตล์บักกูคือกันหมดเลย
ฮะ
ว่าสไตล์บักกูคือกัน
เออ
อ่าแบบที่ตัวนี้ม้วนนี่ก็ลามมาตรงหนึ่ง
อืม
ข้างหน้าเราใส่ลูกติ่ง ห้องเราใส่ลูกติ่งเนี่ยบนนั่งเล่น ผู้จะอิงพาก็อิงมานั่ง
อืม ว่าง่ายๆว่า อ่าคำว่ามีเงินมีหยังก็ซื้ออัน ซื้อประตูเล็กอันประตูดึงต้านลงอ่ะเนาะ
โดยโดยใส่ล็อกไว้
ก็ ประตูก็แล้วก็คักคือกันแบบนี้ก็
บนนั่งเล่น ห้องนอนก็กว้างแล้วสามห้องสามห้องนอนละ
สามห้องนอนนะเนาะ
ห้องครัวอีก
มีห้องครัวห้องน้ำเพิ่นเริ่มก่อเพิ่นบ่ได้ห้องน้ำก่อวานนี้
ห้องน้ำ ก่อวานนี้ โดย
อ๋อเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นบ่
ก่อวานนี้ โดย เขาเบาหลีบ่คือเบาบอดบ่มาก่อนำ
อืม อื
วานนี้
ม
วานนี้มื้อซื่อนี่สองมื้อ
มื้อนี้ยังบ่ได้เข้ามาบ่
ยังบ่ทันทันมีแต่
ยังบ่เห็นบ่
น้องน้องตุไซ
อ๋อ
กับบ่เวียงนี่แหละสองคน
โดย
น้องลาเพิ่นก็ไปเวียก
อืมน้องดาเราไปใช่
เข้าซิโนเข้าในเมืองโดย
เข้าซิโน อ๋อ
ไปธุระเวียกสำคัญเพิ่น
โดย
<laughs> ให้หนุ่มๆเฮ็ดออกตากแดด
ตัวนั้นเนาะ
ตากแดดใส่หัวบัว
ผู้นั้นบ่ว่าสิไปนำใหม่ บ่แม่นบ่
บ่ผู้หนึ่ง ผู้หมู่ของน้องเสือทองเป็นน้องอัน
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นน้องปานี
โดย
น้องปานีผู้เคยเฮ็ดงานนำแต่ปีปีแล้วนี่เพิ่นว่าอีพ่อเอ้ยว่าให้ให้ลูกไปนำเด้อว่ะ
อืม โดย
เดี๋ยวบ่ให้ไปก็ไปก็ไปแล้วว่ะ คนงานเก่าเพิ่นมาแต่ไทย
อ๋อ
ไปทำงานไทยก็ ไปเกือบปีกลับมาเลย
อืม
เฮ็ดอยู่อยู่ก็อยู่ลาวเนาะ
แม่นหั้นแหละเนาะอยู่ก็อยู่แล้วล่ะ
เฮ็ดไปเที่ยวแล้วเฮ็ดบัตรเสีย แบบอยู่อยู่บ่ได้
อ๋อ
บัตรเสียพบมาเออ พบ
โดย
พบมาเห็นบัตรเหลืองพบมา มาเล่นเฮ็ดบัตรเสียมา เพื่อสิเฮ็ดใหม่ก็บ่ง่ายเด้เสียเงินอีกเพื่อสิได้ไป
โอ้เสียเงินได้เติบเฮ็ดบัตร
เสียเงิน
จะ
ให้แฮงเสียหลายกว่าเฮาอั่น เฮาเฮ็ดเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดเด้ เฮ็ดบัตรบัตรเสีย
อืม
ดนอีก
โดย
ระดับสามเดือนยังยังยังบ่ได้ เฮ็ดบัตรใหม่ เพื่อเขาสิค้นคว้าคืนบัตรเสียบัตรหยัง แจ้งบัตรเสียแล้วปัจจุบันเริ่มเฮ็ดใหม่ เผลอๆ
ฮ้อนละดีมื้อนี้เนาะ เอาดิ
ก็มึงจบว่ายืนแข่งกันเลยตอนนี้ใช้คำอยู่
ไอ้ผ่าเอาแล้วหรือเปล่าโอ้โห น้องจ้อยเอาไปใส่เนาะ ไอ้ผ้าโค้ง ผ้าโค้ง
ฮะ คือเห็นอยู่บ่นี่ เอาไปเบิดวะ
พุ่นนะ อยู่ผู้ พางงนะวะ
เอาผ้าไปสูง มาแล้ว
ฮ้อนฮ้อนบ่เวียงเอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนว่านี่
ฮอนนี้มื้อนี้เนาะ
ไปเลย ลงมาอาบน้ำ
<laughs> โอ้แต่มื้อนั้นดุ้ง
ว่าลุงสิพาลงไป
ดุ้งให้ไอ้ดงเอาปลามื้อนั้นก็ยังบ่มีไผกล้าลง
อ่า
น้องบ่เคยบกจักเทื่อแฮงแล้ว <laughs> แฮงญาติ อืม
ทีมงานนพดล
โอ้
เร็วๆ
ผ่านเป็นเว้ยเป็นพันผ่าน
ใช้ผ้า
ผ้าอันด้ามนั่นได้ซะผ้างงบ่มันบ่อยากสิ้นแน่เนาะ
ลุงพล ลุงพลเลยนะ เอาไปบ่
น้องจ้อยเอาไปหันอันนั้นไปจักไปทางป่าไปจัก
โอ้ คุณ
ทางป่า
ไฟหลักผ้าค่อยไปนี่ฮะ
อะไรผ้าไป
<laughs>
ผ้าที่เจ้าคือบ่เอา
โอ้
เปลี่ยนผ้าทางเด้อ
เฮ้ย
ตู้ใช้บ่
แล้วไว้แท้พอจะมาทางจ่อยแล้ว
ไปทางให้ยามนี่ก็ทางโน่นเจ้านี่
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
จ้าจ้า
ก็ไปทางที่เพิ่น บ่ฟ้าวพันนอกกะยาห่มไหม งาไม้ทั้งเทิงบ่ฟ้าวพันนอกกะยาจักหน่อยบัดอันนั้นบัด พอได้ชนห่มได้บ่แล้ว
แม่
เพิ่นทางไอ้ทั้งลุ่มไปซื้อ
ทางเป็นเอาทั้งดุมมันน่ะพอ
มันมีบ่นั่ง
มีบ่นั่งได้บ่แล้วโอ้เอาเปมาผูกหั่น ย้อนน่ะภายกะญาติกันนั่ง
อืม
ต่อไป
แต่ตอนนี้คือสิบ่มีคนนั่งดอกค่ะว่าแตนบินเวิร์นอยู่ <laughs> เออโอ้
มีหยังแตนบ่
บินเวิร์นอยู่
โอ้มาอีก ขวดแก้วกันเก็บเก็บออกไปไว้ทางอื่นนะ
เออแม่นแล้วเนาะเปมาผูกนี่สอง
นั่นน่ะ
โอ้ขักเลยข้างใน
สามอันบ่ได้นี่
เดี๋ยวคิดดี
ผูกไกวกันนี่เนาะ
ได้ฮอดสามเปผู้
บ่ได้ บ่ได้เป็นหัวหน้าแล้วเนาะเป้เนาะ
สองเปผู้
เออ
มัดชิงสูงเนี่ยเป้ขาดพอดีเลย
<laughs>
ผูกแตนผูกพี่น้องเนาะ โอ้ยตบลงใจมือตบนะ
มีหางเห็นบ่หางมันน่ะ
บ่เห็น
มีหางได้จังมี
เออเห็นแต่แม่มัน
โอ้โห
อนามัยพื้นที่พี่น้อง มันก็
อย่าเข้าหรอก
ได้หลายเติบเนาะ น่าสิได้อัน นะ
มีว่าตุ่มเป็ดเต็มหม้อ ตุ่มเป็ดเต็มหม้อ
อืม
ครับแล้วบ่
เอาซื้อมาเหอะมาเหิงแบบนี้ ซื้อมาแต่โดนแต่บ่
โดยโดนเติม
แห้งเลย
มันแห้งคักอยู่เนาะ
แห้งแห้งผักอยู่
มันหากคือบ่ได้คอยตกเนาะ เพราะบาง บาง ฮะ
เพราะว่า มันยังสุ่มอยู่เพราะว่ามันยังยังบางบริจาค มันเราออกตากไปไปไปมันอาจจะแห้งเลย
อ๋อ
เราแต่เราตากมันโยมนะ
เพราะว่าบางอันนี้ มันสิ นั่นกว่านี้นะ
แต่ตากแม่นเฮาก็ย้ายย้ายย้ายเลี้ยงย้ายไว้ในโฮมนี่ มันแห้งมันแห้งเสมอเลยมันก็ บ่โห มันบ่หลุดออกถามมันหาวไปอันหลุดหลุดออกเลย
นี่
มันยังยังบ่ทันแห้งยังอะไรอยู่ ถ้ามันแห้งมันจะหล่มเลย
เพื่อนเฮาซื้อมาตอนนั้น ซื้อมาโดยใส่เลยไปแล้วว่ามันมันเหี่ยว มันเหี่ยวแล้วมันอยากห่าง
เรื่องเสียงได้เห็นประตูครัวเป็นก็เสร็จคือเพื่อนนั้นสจรเนาะ
อ๋อ
ประตูครัวก่อนบ่เยี่ยม
เอาไว้สั้นนะมันจังโล่งดีเนาะลุงเนาะ
แม่นแหละ
มันแบบเฮาเปิดไว้ตลอดก็ได้แบบนั้น
บ่ย่านบ่ย่านขโมยอีกเนาะ
บ่ย่านขโมยได้แบบนั้นตู้เฮือนครัวถ้า
บ่เปลือง บ่เปลืองมันผับอีกเนาะ
แม่นประตูเฮือนครัวน่ะคำเฮ็ดไร่เฮ็ดแบบสั้นโลดมันง่ายได้ เพราะว่าแบบว่าอันนั้น
อันนี้มันหลายขั้นตอนเนาะ
เต็มห้องเต็มห้องแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเห็นเต็มห้องเต็มห้องเลยว่า
ทั้งบานพับลูกลัดโยกจับตัวนั้นดึง
<laughs>
ไม้ถึงเบิดเนาะ
แม่น
โยก
เก็บใส่ซองสั้นเนาะสั้นเทิงก็ใส่งามเลย
เลย
เด็กก็เนาะ แบบคือน้องดาวเลยเนาะ
อืม
ว่าใช่คือน้องดาวใช้บ้านใส่
สบายเขาเฮ็ด
คำเฮาแม่นแม่น
ใส่ใส่เบิดงาม
คำว่าเฮาท่านได้เฮ็ดหั่นก็เฮาก็อยากเฮ็ดแบบซั่นอยู่ มันได้เฮ็ดไปได้ คักอยู่แบบนั้นก็
ว่าประตูเรื่องน้องดาวเลย บอดบอดเนาะดาวบอดเรื่องประตูกัน พาไปเบิ่ง แล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นให้ ไปซื้อเงินไปจอน
เลย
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 นี่คือแทนเป็นห้องครัวเนาะ
อืม
แล้วนี่เป็นเป็นห้องครัว
ห้องครัวบ่นี่น่ะ
ห้องครัวห้องครัวแล้วเฮ็ดประตูแบบตู้ตู้ไปเกินนั่น ตัดไม่จอนไม่จอนนี่เนาะ
โดย
ที่เรือนไม่จอนน่ะงามเลย
แม่นอยู่
ใส่มาเลยสองข้างเนี่ยใส่ใส่เลยตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ก็ใส่เนี่ยเห็นประตูตู้เอาเลย
เด้อ มันสิเย็นเนาะ
โดย
เวลาเฮาหลังฟืนหลังไฟมันก็
เพิ่นแต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นว่าจะซื้อวงกลมมาใส่โอ้ บุญจะคักใส่ผู้เหยียบเนาะ
ใช้เฮ็ดวงกบธรรมดานี่
โดยธรรมดาเลยซื้อบานประตูไปใส่บุญจะคัก
บ่อยากคักปานใดนะ
ถ้าเห็ดคือเรือนไม่จอนนี่งามนะ
แม่น
ตู้ตัวเลยใส่ ตัวนั้นอ่าสุดห้องสุดห้องเลยสองห้องเนี่ยแล้วเขาก็ก่อขึ้นไป
สุดห้องเลย
เป็นกลางงาม เป็นห้องน้ำเนี่ยว่าเขาใส่สองลม
ห้องน้ำใช้ช่องลมเอา คือว่าแล้วแล้วแต่ผู้มักคือว่านะ
แต่ว่านั่นคือว่าผู้ใหญ่คนนี้ดีหน่อยถ้าใส่ไปสั้นงามว่ะ
อืม อืม งามงาม
เลย ไม่
ห้องครัวนี่ใส่แบบสั้น มันสิบ่ได้ร้อนในเวลาเราเข้ามาอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเวียงตอนเว้นเนาะตอนเว้นนี่เราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่
ใส่ออกเลย
ใส่นี่
ใส่ไป
ใส่ขึ้นครับเอาประมาณนี้ก่อบล็อกขึ้นไปประมาณสองก้อน
ประมาณประมาณนี้เนาะ
แม่น
ประมาณตรงไว้สองก้อนก็ทับหลัง
ก่อทับหลัง
เลย
วงกบนี่สองก้อน
ว่าเป็นตัวงามงามเลยครับ
สามเมตรบ่ห้อง
เนาะห้องสามเมตร
รีซ้ำกันได้ได้นะกับมันวงตัวจุมเจ้า
ตัวนี้เห็นแม่นเห็ดตัวนี้ได้ได้เอาออกอีกนี่สองก้อนสองแถว เอาออกเลย
เพิ่นสิเพิ่นอันนี้เพิ่นสิใช้วงกบปกติเฮานี่บ่
ปกติต้นบัวพาต้นเป็นก่อปิด
อืม ก่อปิดตันเลย
เลย
อ๋อ
ดีหัดใจผืดพอดี
<laughs>
<laughs> เข้ามาเข้ามาเป็นจังเล่นออกรถ
นมบ่นั่นเนาะนมรัว
เอาลมบ่พัด
เพราะคำว่าใส่แบบสั้นกับใส่ข้างเดียวก็ได้คือกัน ใส่แต่ข้างฝั่งทางนี้แบบว่ามัน
ฝั่งนี้ใส่ใส่เลยพอมันอากาศล่วงเนาะ
แม่นกะมันสิได้โล่งเลย เพราะว่าทางนี้บ่ได้จงนะว่ายังเฮ็ดประตูหรอวะ
ตัวนี้ประตูตัวนี้ใส่ประตูเข้า
อ๋อ เบื้องนี้เนาะ
ประตูเข้าตัวนี้ก็นะประตูเข้าห้องน้ำ
อืม คำว่าตัวนี้โล่งเลยยังว่านั่นเนาะ
หน่อย
ตัวบางนี่ก็มีประตูอีกบ่
มีประตูออกเดี๋ยวมีประตูบ่งเยี่ยม ประตูบ่งเยี่ยมสองใบประตูออก
มีประตูประตูวงยืนวงหนึ่ง
วงยืนวงหนึ่งประตูวงเยี่ยมวงหนึ่ง
อ๋อ
แต่มันมันมันจะเป็นสองใบอยู่นี่
อ๋อบงเยี่ยมลายอะไรเนาะเพื่อนน้องลาว <laughs> โอ้ บงเยี่ยมลายอะไร
ตา ก็คืนเอาก็อัดอัดเลยจุกไข่ปงเยี่ยมให้ลมพัด
อืม คำคักคักแท้นี่
เลย
ใส่บงใหญ่เลยรถงามเนาะ
เม็ดซาวเนาะ
แม่
สัมประตูห้องหน้าห้องเลย
สามประตูตัวนั้นเม็ดเม็ดสี่สิบบ่
แต่ว่าผู้ใหญ่เป็นก็ซื้อมา
อืม
ใบใบเก้าสิบใบแปดสิบนั่นแหละ
โดย
ใบแปดสิบแล้วใส่ผงเยี่ยมเนาะ ตีคู่เป็นผู้ใหญ่กะก็ออกมาออกมาก็งามอยู่นึกภาพกะ
อืม หลายปองคือว่านะ
หน่อย
ทำไรไรราคารวมแล้วนี่ก็พอๆกันกับเราซื้อวงใหญ่มา
<laughs> พอทำกัน
เนาะ
นะ
<laughs> เพราะว่าตัวนี้อีกบัดว่าตัวนั้นวงกบตัวนั้นอีก
บัด
ประตูอีกป่ะนี่ อืม ว่าแล้วเพิ่นมักบ่คือกันคือว่า
หน่อย
หลายคนหลายมัก อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวไปเรียกได้บัดนี้เนาะ
โดยโดย
เดี๋ยว
อืม มื้อนี้คือสิเร่งให้มันแล้วในห้องนอนนี่ก่อนเนาะ
ว่า เดี๋ยวได้ห้องนอน
อ๋อ เร่งให้มันแล้วห้องนอนนี่ก่อน สามห้องห้องนอนเพิ่นกับพี่น้องเลย คนผู้เดียวนอนสามห้องเลยเลือกห้องนอนเมื่อใดนอนพันบ่ดีย้ายห้องตลอดน้องดาว <laughs> วันนี้นอนห้องนี่เชียงเชียงเบิ่งมันบ่คักได้ไปนอนห้องนั้น อืม อันนี้บ่มองสิมาลงปลานะ ชื่อใหม่ท่านได้แก้บ่นี่
ยังเลย
เออ ท่านได้แก้เลยมาลองใหม่เลย พี่น้อง เรียกให้เพิ่น ไม่ยังลุงเขาเห็ดประตู
ไม่เคนหิน
ไม่แค่นหิน
ไม่เคนหินบุก
บ่แม่นไม่บกบ่
โอ้ยไม่ไม่เคนหิน
บ่
ไม่บกมันเนื้อเนื้อเนื้อมันเนื้อหนึ่ง
ไม่มันอยากชนกว่านี้เนาะ
เลย
อืม
บ่ได้ไปแม่จอนบ่
มาแล้ว
มามื้อนี้นะ
โดย มาแต่หันแหละ
ผู้เฒ่าพายไปจมหา
บ่เห็นแล้ว
ไปเลี้ยงงัวเนาะ
ไปเลี้ยงงัว
เพิ่นก็ป่วยเด้
ยังอยู่เที่ยงหั่นนะ
บ่ได้ไปโรงหมอเนาะ
บ่
เพิ่นคือบ่ไปโรงหมอเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าซุมลุงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องดาวเนาะพี่น้อง อ่านี่ก็ บ่เวียงเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ